สวัสดีครับ คลิปก่อนผมก็ให้ดูแผงวิทยุ ที่ว่า ทดสอบ ภาคขยายนะครับ หมายถึงว่าลองฟังภาคขยายเสียงของ ภาควิทยุ AM นะครับ ก็คือ ภาคขยายใช้ ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ชนิดเยอรมันเนียมนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ยุคต้นๆเลยนะครับของ AM นะครับ คราวนี้ พอภาคขยายเสร็จแล้วผมก็เลยมา Diy นะครับ ก็คือมา ตรวจเช็คซ่อมเพื่อให้รับวิทยุได้นะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับแผงตัวนี้นะครับ ก็คง ชุดนี้ก็ อาจจะทำให้แค่ดังนะครับ ดังแล้วก็ฟังได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ไหนๆก็ ทดสอบภาคขยายมันไปแล้วนะครับ ก็จะขอแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจวิทยุ AM นะครับ ถ้า ท่านจะตรวจเช็คนะครับอาจฝึกซ่อมฝึกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ สำคัญคือ ทำแบบผมนะครับ ก็คือตรวจเช็คภาคขยายมันก่อนนะครับ ให้ภาคขยายได้ดังดังแบบดังดีดังสมบูรณ์ ดังชัด ดังแรงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาไล่เช็คพวก ระบบวิทยุอีกทีนะครับ ปกติแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ หมายถึงเราทดสอบภาคขยายมันก็เราก็เห็นวอลลุ่มนี้ใช่ไหมครับ ก็ไปจับตรงขากลางขาข้างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาสัญญาณป้อนเข้าไป มันก็จะได้ยินเสียงนะครับ ให้ดังให้ชัดให้แรงนะครับ เสียงไม่บี้เสียงไม่เบาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าปกติแล้วนะครับ พอภาคขยายซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับ ภาคขยายเสร็จเราก็ค่อยมาไล่ภาควิทยุต่อนะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็เลย ไปหาแกนนะครับ แกนเฟอร์ไลท์นะครับ แล้วก็ตัวคอยมันนะครับ แล้วก็มายึดกับตัวโครง เพราะตอนแรกมันไม่มีมานะครับ จากคลิปแรกๆนะครับ เอามาใส่เพื่อให้มันรับวิทยุได้นะครับ ก็เลย เดี๋ยว ตอนนี้ผมตรวจเช็คเสร็จแล้วนะครับ ก็ว่าจะเปิดให้ดูกันนะครับ วิทยุ ที่ผมได้ทำไปแล้วนะครับ ตรวจเช็คไปแล้วนะครับ ก็มาลองฟังวิทยุกันบ้างนะครับ หลังจากที่ภาคขยายมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาลองฟังดูเลยนะครับ
ร จ้า โยมปุ๊ โยมปุ๊นี่ฟังทุกวันไม่อยู่ก็ฟังใช่ไหม อ้าวดีมาก อ๋อเอาสาธุ แล้ววันอาทิตย์นี่โยมทำอะไรอ่ะ ขายอะไรเอ่ย อ๋อขายกาแฟขายเสร็จแล้วกลับบ้านฟังธรรมะเนาะ อ๋ ตี 5ถึง9 โมงเช้าอ่ะ
คำแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยก็ใจเขาใจเราด้วยนะคุณผู้ฟังอย่างในที่บางทีบางคำพูดเวลาที่ เราอาจจะได้รับฟังมาเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ค่ะดร.ค่ะ อาจจะไปฟังด้วยความที่คนอีกคนหนึ่งที่เรากำลังสนทนาอยู่เหมือนอาจจะอารมณ์กำลังไม่ดีอยู่อะไรเงี้ยนะคะพอเราไปคุยด้วยเลยกลายเป็นคำพูดที่เราได้คำตอบมาอาจจะดูไม่น่ารักสักเท่าไหร่ยอมรับว่าขุ่นมัวอยู่สักประมาณเกือบ10 นาทีคิดว่าเอ๊ะเขาโกรธเราหรือเปล่าทำไมเขาพูดไม่ดีแต่ค่อยๆใช้ หลักในเรื่องของ มันก็เป็นคำตอบที่เราต้องการแต่มันอาจจะดูออกมากับน้ำเสียงหรืออารมณ์นะคะแต่นี่จัดการกับอารมณ์จนตอนนี้สบายนะคะไม่ไปยึดติดก็ถ้าเขาตอบมาแบบ
ไม่เลยโยมก็ไปช่วยปลูกป่าอยู่โยมก็โอนปัจจัยไปช่วยหลวงพ่อปลูกป่ากรรมฐานอยู่
อ๋อ
ค่ะ โยมก็ เรียกว่าปลูกป่าแล้วก็ อยู่วัดโลกก็ฟังประจำอะเจ้า
ที่จะนำเราไปสู่จุดหมายปลายทาง กว่าเราจะไปถึงที่นั้นมันก็ยากเย็นแสนเข็ญเพราะจะต้องคลำทางไปผิดผิดถูกถูกดีไม่ดีอาจจะไปไม่ถึงเลยก็เป็นได้ เพราะหลงทางนั่นเองจึงไปไม่ถึงแต่เรานั้นโชคดีโยมเรามีพระพุทธเจ้าคอยบอกทางไว้แล้วว่าไปทางนี้แล้วท่านจะพ้นจากความทุกข์ก็มันอยู่ที่เรานี่แหละโยมว่าเราจะเชื่อตามพระองค์
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็หลังจากที่ผมได้ตรวจเช็คแล้วก็ดำเนินการตรวจเช็คภาควิทยุไปนะครับก็เป็นงาน Diy นะครับ ผมได้มาเป็นซากๆแผงๆอย่างนี้นะครับ ก็เอามา ทำวิทยุไว้ฟังเล่นๆนะครับผมก็จะไม่ลงกล่องไม่ไรนะครับผมก็จะวางไว้แบบนี้ไว้ดูนะครับก็ระบบมันเก่านะครับระบบเก่าๆดี พวกนี้ก็ไว้ดูเป็นตัวอย่างดูเป็นต้นแบบหรือว่าดูเป็นศึกษาไว้ศึกษานะครับพวก กระป๋องอะไรพวกนี้นะครับทรานซิสเตอร์ระบบขยายมันอะไรเงี้ยนะครับ variable นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะเล่นพวก AM รุ่นเก่าๆนะครับบางทีท่านเจอท่านอะไรเงี้ยนะครับแนะนำว่าให้เป็น ตัวหมุนหาคลื่น variable เนี่ยเป็นเหล็กๆแบบนี้นะครับเพราะมันจะทนทานถ้าเป็นพลาสติกรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นวิทยุรุ่นเก่าๆแล้วก็ variable เป็นพลาสติกเคยเห็นนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ประเภทนั้นมันจะ ส่วนใหญ่มันจะหมดสภาพนะครับมันจะช็อตละเวลาเลื่อนไปอย่างเงี้ยนะครับ พวกเวลาเลื่อนเราจะคลุกคลักอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็น variable เนี่ยมันจะทนกว่านะครับสังเกตดูได้ผมจะไม่ค่อยเจอเสียเลยนะครับ variable พวก เหล็กๆพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแนะนำนะครับถ้าท่านใดที่สนใจ AM นะครับวิทยุ AM ก็เวลาหามา ใช้งานเอามาดูเอามาศึกษาอะไรเงี้ยนะครับก็เลือกที่มันเป็นแก๊งเหล็กแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ดูกันนะครับหลังจากที่ว่า ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่อะไรพวกนี้แล้วก็เปิดให้ดูรับวิทยุได้อะไรเงี้ยนะครับ เป็น คลิปต่อจากคลิปแรกนะครับที่ว่าทดสอบภาคขยายให้ฟังเสียงกันแบบเรียวๆเลยนะครับอันนี้ก็ต่อวิทยุเข้าไปก็จะได้ฟังกันนะครับเสียงมันจะ ดีนะครับเสียงใช้ได้เลยแล้วก็ มันจะไม่แหลมปี๊ดมากๆนะครับแต่จริงๆถ้าท่านได้ฟังวิทยุธานินนะครับผมมีซากอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยว คิดว่าอีกไม่นานผมจะลองให้ดูนะครับเป็นซากๆแบบนี้เหมือนกันของธานินนะครับ เสียงจะต่างกันนะครับของธานินนี่เสียงจะนุ่มๆมีเบสนะครับวิทยุธานินนี่ AM นี่มีเบสทุกตัวนะครับมันอะไรที่สุดยอดมากอันนี้ไม่ใช่ธานินนะครับผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับได้มานะครับ ก็เดี๋ยวคอยรับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ